เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว เสียงรอสายบอกฉันให้ทันรู้ตัว อย่ามัวเฝ้าแต่ฝันให้ใจมันพัก รู้ก็รู้มีเขาที่เคียงข้างเธอ ไม่มาเจอ เธอก็คงไม่เดือดร้อนใจ ได้แต่มองที่มือถือรอเธอโทรหา
สับปะรดก็จะเน่าแล้ว
ฉันได้แต่คอย เธอไม่มาก็แทบขาดใจ
กินได้ไหมเนี่ย
มีค่าแค่
ชิมก่อนมันกินได้ไหม
เธอเหงา เมื่อเธออยากรักก็ไปหาเขา พอเหงาก็มาหากันหวานอมขมกลืน
กินได้
ต้องฝืนทนไปอย่างนั้น เขานอนด้วยกันแต่ว่า
เอามาส่งมา
เพียงคนเดียว
ฮะ
ฉันคงมีค่า แค่เวลาที่เธอเหงา เมื่อเธออยากรักก็ไปหาเขา พอเหงาก็มาหากัน หวานอมขมกลืน ต้องฝืนทนไปอย่างนั้น เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว
ที่จะว่ามันเส อันนั้นมันไม่ได้เสแม่นบ่ ที่ได้จักรยานมันมาสูบน้ำเลย แต่จริงแล้วมันขึ้นแล้วตั้งไว้ก่อน เหมือนมันจะเสียสับปะรดก็
รู้ดีแก่ใจว่าฉันเป็นใคร ไม่เคยคิดไกล แค่เพียงตอนนี้
กินสับปะรดมีประโยชน์นะ ประโยชน์เกี่ยวกับมดลูกเรา
ไหลริน จะเป็นไรไหม ถ้าฉัน
โอ้ สับปะรดจะเน่าแล้ว
ใกล้เธอ ให้ฉันช่วยเธอ เพื่อมีอะไร
ลูกนี้ใช้ได้ป่ะ ถ้าเน่าก็ทิ้ง เน่า
ของเธอจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ
เออ
เมื่อไรเขามา
จะลูกเน่า
ฉันจะไป รู้ดีแก่ใจ คนไหนที่เธอเฝ้ารอพบเจอ ฉันเพียงต้องการได้ทำเพื่อเธอ บางอย่างก็พอ จะเป็นไรไหม ถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ ใกล้ๆ เธอ ให้ฉันช่วยเธอ เพื่อมีอะไร ก่อนคนนั้นของเธอจะมา ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเขามา ฉันจะไป
เน่าปะลูกนี่ มันหวานฉ่ำ
จะเป็นไรไหม ถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ ใกล้ๆ เธอ ให้ฉันช่วยเธอ เพื่อมีอะไร ก่อนคนนั้นของเธอจะมา ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเขามา ฉันจะไป
ยังไม่กินข้าวเลย
อย่างน้อยไม่เหงาใจ
เปรี้ยว
เมื่อไรเขามา ฉันจะไป ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้น
มัน เป็นผู้เล่น
ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการจะฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทำที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบัน ส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆ ได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา
ก็เอาไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือมันจะได้ไม่ดำ
เธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ ฉันขอสัญญา ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการจะฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทำที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบัน ส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆ ได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ ฉันขอสัญญา
โอ้ย กินข้าวพี่น้อง
ได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ให้เห็นน้ำตา
กินข้าวเอา กินข้าว กินข้าว หิวข้าวแฮงพี่น้อง หิว หิว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยวันเนี้ย มองเห็นบ่ล่ะ นี่แหละ โอเค โอ้ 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 ย่างไส้กรอก โอ๊ยปิดพัดลมก่อนพี่น้อง ไม่ได้ออกไปหยิบย่างนอกห้อง อันนี้ปลาร้าสับ เดี๋ยวมาใส่พริกเพิ่ม เผ็ดเมื่อวาน ใส่พริกป่นเพิ่ม กินมันนี่ กินข้าวเหนียวเปิบพิสดาร มา สอง ร้อน มา มา เอ้า เค้กกูก็หยุดมาเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ กุหลาบแดง มาพี่น้อง กินตามมีตามเกิด
น้ำกุหลาบขม หัวใจชุ่มเจ้าย้อนยวน ถูกน้ำร้อนรามรวนหัวใจสลาย วันคืนล่วงเลย เห็นกุหลาบกลีบเป็นชา
กุ้งดองนะ
เสียดาย สิ้นสุดกันแล้วหรือเรา อ้อนวอนเท่าไร เธอก็ไม่กลับหวนคืน ผิดที่ฉันหรือว่าเธอเป็นอื่นไปแล้ว ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
กุ้งอะไรไม่รู้ จะว่ากุ้งดองก็ไม่ใช่
บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น พันปีหมื่นวันไม่เคยหน่าย ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ
กุ้งอะไรไม่รู้ กระเทียมดองก็เยอะ ลูกสาวให้มา ทีแรกคิดว่ากุ้งดอง แต่มันไม่ใช่
สิ้นสุดกันแล้วหรือเรา อ้อนวอนเท่าไร เธอก็ไม่กลับหวนคืน
เสร็จแล้ว
หรือว่าเธอเป็นอื่นไปแล้ว ปลูกกุหลาบแดง
ไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บอกแห่งความใจ
บ่งบอกว่า
ใจฉันยังคงมั่น
พันปีหมื่นวันไม่เคยหน่าย ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น พันปีหมื่นวันไม่เคยนาย ฟ้าดินสลาย
เหมือนทอด ทอดอร่อยกว่า
รักเธอ
มาทอดดีกว่า ย่างก็ทอด
เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เร้าใจให้รักรันจวน น้ำกุหลาบคม หัวใจชมเจ้าเย้ายวน จูบน้ำร้อนพลางครวญหัวใจสลาย
ไม่เหมือนทอดนะ ย่างแล้วนี่มันต้องย่างบาร์บีคิวเนาะ ย่างบาร์บีคิวจากหมูสั่นๆ หมูกระทะ
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีมันไม่มีความหมาย ใจก็ต้องตัดใจ
ก็คนนั้น
เขาก็ยังพบเธอ เห็นเธอไปเดินกับเขา ก็นึกเลยว่าจะทำกับเรา แต่ความรักจริงมองเธอที่แท้เกินตัว
อยากให้เธอ
ลองมาเป็นแบบนี้ ไม่เจอแบบฉันบ้าง
จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบแค่นี้
มันก็ดีเหมือนกัน จงกลับไปหาคนเก่า ที่เดินก้าวไป
หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนละ เจ้าคนดี
จะเอากุ้งทอด
ฉันเบื่อไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าที่นั้นฉันมัน
บีบน้ำมันออก
ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอแค่คนเดียว อยากให้เธอ
ลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย
จบแค่
นี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า
เรายังคงเดินจากไป
ทอดกลัวท้องเสีย
ลองมาเป็นให้มาเห็น
ทอดกุ้งทอดกุ้ง
จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบแค่นี้มันก็ดี
ปลาร้าปิวพี่น้อง
กลับไปหาคนเก่า สิ่งที่เรา
อะไรปิวเนี่ย
ไป เจ็บนิดเดียว
โอ้ยสิได้กินเนาะแต่มันยุ่งยาก ยุ่งยากตัวเองนี่แหละเดี๋ยวจะกินย่างเดี๋ยวจะกินทอด มาบัดนี้ลุย ขาดบ่ได้มึง
มีปัญหาที่ค้างคาใจจนไม่รู้จบ เริ่มจากวันที่ฉัน
ฉันพบเธอ
จนบัดนี้ แปลกที่ฉันพบรักแรกเจอ แปลกที่เธอ
ปากไปเนาะ
มี ทั้งทั้งที่เธอยังมีเขาอยู่ อ้อมอกเธอช่างแสนละมุนอบอุ่นเหลือ หากจะมาเดินหนีฉันไปจาก ก็จะไว้อย่างนี้นานๆบอกว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจเธอยังอาทรฉันหรือเปล่า สามเศร้ารักเป็นร้อยสองจิต
ดูเตา
สองใจ
ให้เป็นรอยนี่นึกว่ามันจะเสีย
กลัวใจนะ
คั่วนานๆจัด คั่ว
รักเกินร้อย
เมื่อวานเนี่ย
ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ชาติสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้
กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเรื่องมาก ทำชีวิตทำมันง่ายๆ
แสนละมุน หากเธอมา
ทำชีวิตให้มันง่ายๆจะได้มีความสุข
กอดฉันไว้
เหมือนยาย
นานๆบอกว่ารักฉันรักฉัน
คิด แต่
ใจเธอยังอาทรฉันหรือเปล่า
ไม่จมปัก คิดแล้วก็
รักเป็น
เคลียร์มันออก
จิตสองใจ
ไม่จมปักความคิดของตัวเอง
ใครกลัวใจ
อั นไหนที่มันไม่ดีมันทำให้เรา เศร้าหมอง
รักเกินร้อยจะถอยยังไง
ทำให้เราเครียด
ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ชาติสุดท้ายกลัวใจกลัว
คิดแล้วก็
กลัวจะต้องร้อง
ทำไง คิดหนักนะ บางวันคืนนอนไม่หลับ
รักเกินร้อยจะถอยยังไง
แต่ถ้า
ยกทั้งใจ
ได้หลับไปแล้วตื่นมาก็ลืม
ชาติสุดท้ายกลัว
ดีก็ ถ้ากลางวันถ้าคิดมากก็หาอย่างอื่นทำ ทำนู่นทำนี่พอมันลืม
รักเกินร้อยจะถอย
พอมันก็มีความคิด
ยกทั้งใจ